ริญสุขเถิดจ้า
เฮ้ยจ้า
ข้าพเจ้าปิ่นสุวรรณยินดีที่ได้รู้จัก เธอเข้ามาทำไมกันหรือ
เล่นหน้าเล่นตาซะด้วย
จันเทวี
เป็นใครมาจากไหนฮะ มันทำหน้าตาแบบนี้ยังไงกันฉันไม่ชอบ ไม่รู้จักกาลเทศะเลยนี่มาที่สสถานที่สำคัญนะเนี่ยรู้ไหมรู้จักพี่หันไปดูเด็กอะไร
จันเทวี จันเทวี เด็ก เด็ก
ทำไมคนนี้พูดเสียงดังใส่หนูอีกแล้ว
ปะโถจันเทวีร้องไห้หมดแล้วเนี่ย
โอ้โหสำออยมากโอ้โหดูแล้วเต้นใหญ่แล้วนะขวัญเสียอะไรเจ้าพี่
เด็กขวัญเสียแล้ว เต้นอะไร
ดูดู
ถ้าตรงนี้ไม่ต้อนรับหนูไปก็ได้
อย่า
ไป
นะ
ลูกอย่าอย่าอย่า
ไปซะไม่ต้องกลับมาไป
พ่อยังไม่ นี่เธอหยุดได้แล้วไม่เห็นมีอะไรเลย เออหนู อะไรเข้าสิงนะลูก
คิงคองจ้ะ
โอ้โห หนูมีคิงคองอยู่ร่างสองด้วยเหรอ
จ้ะ
มาทำไมมาหาใคร
โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ที่นี่ไม่ใช่ที่ของเธอออกไปซะ
สบายใจอยู่แค่งานเดียวเท่านั้นแหละ
ได้แค่งานเดียวเท่านั้นแหละ จะมาตามจองล้างจองผลาญตลอดชีวิต
ใครก็ได้เถอะ เอาข้าพเจ้าไปประหารชีวิตที
อย่าลูก ถ้าอย่างนั้นพาพ่อไปด้วย <laughs> นี่เธอ
มันอะไรกันขนาดนั้นเหรอ
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขนาดไม้เลยไม่ไม้อยู่ตรงนี้ยังพูดออกมาให้มันดังได้ทั้งวัดเลยนะนะนะ เออ
พูด
ต้องการอะไร
เออโอ้โห
ยิ่งว่ามันยิ่งยุจันเทวี
เอาคุยคุย
เดี๋ยวพี่คุยให้นะ
คุยเลย
เอาไว้ไว้
เสียงเหมือนกันเลยเหรอ
เจ๊เด้
ทำเสียงเหมือนเสด็จแม่ได้เหรอ
เอาไว้คุยเอาเลยไงอย่างเงี้ย
เห็นไหม
อย่ามาลอกเลียนแบบฉันไม่ชอบ
เธอเปล่งสุรเสียงให้เด็กจำเนี่ย
เอาแล้วมันจะเล่นอะไรอีกแล้ว
เดี๋ยว
ทีหลังจำแต่ในสิ่งที่ดีๆอย่าไปทำเสียงแวดๆมันดูไม่น่ารักเพราะว่าเราน่ะเป็นเด็กเป็นเล็ก ดำดงมองอะไรกันเลยลูก
ค่ะ พระเสด็จพ่อ
ว่ายังไงเลยลูก
สีผมเหมือนนาเนียเลย
สีผมเหมือนนาเนีย
หนูเอานาเนียมาด้วย ดูไหม
ดูดูแม่อยากดู
นาเนีย
นาเนียที่เป็นสิงโต
หมา
หมาของนุ่นไง
วันนี้หนูเอานาเนียมาด้วย
พ่อเคยดูแต่นาเนียที่เป็นสิงโต
หมาของนุ่นเขาไง เนี่ยนาเนียจะออกแล้ว
หนูพานาเนียมาจริงเหรอ
จริง
ถ้าอย่างนั้น ก็ให้นาเนียอยู่ในรถก่อนเพราะว่าพ่อคงจะไม่เหมือนกระมัง
บอกให้ใช้ไหมก็ไม่ใช้
หนู พระเสด็จพ่อไม่ใช่อะไรหนูแค่มองสีผมพระเสด็จพ่อแล้วก็เหมือน เหมือน
หนูอย่าทักทรงผมและสีผมเสด็จพ่อบ่อย
ก็เหมือนกันมันน่า กดี
เพราะว่าถ้าหนูทักบ่อยประเดี๋ยวคุณน้าพิสมัยจะอุจจาระพังผูได้ พ่อเป็นห่วงเขาเหลือเกิน
หลับแล้วหลับแล้ว
<laughs>
มาทำไมเนี่ย
เอาละเอาละข้าพเจ้าปิ่นสุวรรณยินดีที่ได้รู้จักหนูชื่ออะไรจ๊ะ
หนูชื่อดำนง
ดำดง
จ้า
เดินทางมาสู่วังหลวงหนูมาทำไมกันหรือลูก
มาหาแฟนจ้า
โอ้โห มาตามหาคนรักแล้วคนรักของหนูชื่ออะไร
ชื่อชื่อว่า มัสวินจ้า
มัสวินอย่างนั้นเหรอ
เป็นไปไม่ได้เพคะเจ้าพี่นี่
เฮ้ย
พระกุมารเขานั่งอยู่นี่
โอ้ยไม่ใช่หญิง
เอ๊หนูบอกว่ามัสวินเป็นคนรักพ่อเองก็อยากจะรู้ความจริงว่าหนูมีสิ่งใดมายืนยัน
อ่ะ
นี่คือแหวนประจำตัวของมัสวินนี่
จริงเพคะเจ้าพี่
ข้าต้องรู้ความจริงให้ได้ทหาร นำพาตัวองค์ราชบุตรมัสวินให้มาขึ้นเฝ้าข้าพเจ้าบัดเดี๋ยวนี้
อ่ะเป็นไรคุยกับใครอ่ะ
เรื่องของกู
อ๋อแล้วแต่มึงแล้วกัน ขอโทษไม่
อืมใช่
มีสิ่งใดพระเจ้าค่ะ
น่าเสือก
มัสวิน
สีชมพู
พระเจ้าค่ะ
ประพาสป่ามีความสุขหรือไม่ลูก
มีความสุขดีพระเจ้าค่ะ
มัสวินคงจะมีความสุขเสียจนลืมอะไรไปบางอย่าง
สิ่งใดพระเจ้าค่ะ
มีหญิงสาวที่น่าสงสารเขาเดินทางตามหาคนรักจากกลางป่า หญิงสาวผู้นี้ชื่อว่าดำดง ดำดงลูก
จ้า
บุรุษผู้นี้ใช่มัสวินคนรักที่หนูตามหาหรือเปล่า
ก็หนูก็ดูมั่ง ไม่อยากดูหน้ามั่ง เฮ้ย เอ้า
รอ
ฝันใจท้องแล้วแม่จ๋า
วันทา
วันทอธนาเวที
ทานาเว คืนนั้นนะสิ
ไม่มีอะไร
มาเห็นพอดี
ไม่มีอะไร
อยู่ที่นาวามันเดี๋ยวมันก็ร้อง
เอ้ยมึงอะร้อนตัวนั้นน่ะ
ร้อนตัวแล้วมึงร้องทุกงาน
กูอะกูกำลังจะช่วยมึงนะ
มันจะช่วยอะไรมึงก็ขวัญใจท้องแล้วขึ้นมาก็เหมือนแล้ว
ก็ไอ้ฝันมันไม่ได้มากูก็เลยร้องว่าฝันใจท้องแล้วแม่จ๋าเดี๋ยวเขาถามหาไอ้ไฟ
อ๋อจะช่วย
เออ
อ๋อโทษโทษโทษไม่รู้
มึงอะร้อนตัวแล้วชีวิตมึงอะ
เออ ขอโทษขอโทษ
ดำดง เจ้ามาตามหาข้าทำไม
อ้าวก็เป็นแฟน
ใครเป็นแฟนเจ้า ข้าเนี่ยนะเป็นแฟนเจ้า คงจะไม่ใช่หรอก เจ้ามีสิ่งใดเป็นเครื่องยืนยันว่าข้าคือคนรักของเจ้า
ก็บอก
ฮะ มันแหวนของข้านี่
ว้าว อุทัยธานี ที่นี้ มีสิงโต เอามึงไม่เจอมึงไม่เรียกกูอะ
กูจะต้องตกใจอะไรก่อนระหว่างมึงร้องคนละเพลงกับอุทัยธานีมีสิงโต มึงไปรู้จักไหนอุทัยธานีมีสิงโต
มีจริงกูไปดู
มีที่ไหนไม่มี
กูไปดูมา
สิงโตที่ไหน ไม่มีอุทัยธานีเขาไม่มีสิงโต
ฝัน
อุทัยธานีเนี่ยมึงเรียนมั่งตั้งใจเรียนมั่งประวัติศาสตร์เนี่ยเดี๋ยวกูจะบอกให้ฟังอุทัยธานีประวัติศาสตร์อุทัยธานีเขาไม่ได้มีสิงโตที่มันไปขึ้นหน้าขึ้นตาอุทัยธานีประวัติเขาก็คือชาละวันกับไก่ทอง โง่
เออ
เรียนมั่งเรียนเยอะๆ
เออว่ะเออ
ได้ไหม
ดำดง
มา
เออ
มา
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่เอา
เด็กก็
มา
เด็กก็ไม่เว้นมึงเนี่ย
ใจร้อนจริงเลย
อ้าวโห
เอาเอาเว้ยเอาเอาเอาแน่เว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอย่าอย่าอย่าลุกเอ้ย
เดี๋ยว
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
มามา
เอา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 แล้วเรื่องใหญ่แล้ว
โอ้ย ไม่เอา
เรื่องใหญ่แล้ว
ไปหนึ่งไปหนึ่งไป
ใจ
เอาลองลองปล่อยดิลองปล่อยดิ
ไม่ไปเว้ย
อ้าว
เอา นึกว่าจะแน่
ดำดง
จุกพี่กูเอง
เจ้าไปเอาแหวนวงนี้มาจากไหน
เก็บเอ้ย เธอเป็นคนให้อ่ะ
ใครให้
เธอเป็นคนให้เรา
ฉันไม่เคยให้เธอไว้นะดำดง
เอาไม่ให้แล้วมันจะอยู่นี่ได้ยังไงอ่ะ
ก็ข้าถึงถามไง
ก็วันนั้น
ว่าเจ้าเอามาจากไหน
ก็เป็นคนให้มา
แหวนวงนี้มันเป็นของปลอม
ก็เป็นคนเป็นคนของปลอมเรื่องอะไรลองเอาร้านทองแม่ไปร้านทองดูแม่ว่ามันจะเป็นของปลอมหรือว่า
มันเป็นของข้าข้าได้มอบให้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าอินทิรา มันไม่ได้ให้เจ้าไว้
เฮ้ย
ของจริง
มึงพูดทีละคนดิฟังไม่รู้เรื่อง
ก็เขาเถียงกูอะ
มันต้องเตรียมมันก็มัน
ดำดง
ปล่อย
ไม่ต้องเรียก
แหวนวงนี้เป็นแหวนของข้าจริงแต่ข้าไม่ได้มอบให้เจ้าไว้ ข้ามอบให้หญิงที่ชื่อว่าอินทิราเท่านั้น
ก็ชื่อเดิม
อืม
ชื่อเดิมว่าอะไร
ชื่อเดิมด้วยอินทิรา
และตอนนี้คือดำดงอย่างนั้นเหรอ
ก็มันเป็นร่างแฝง
มันเป็นไปไม่ได้หรอก
ร่างแฝง ใช้คำว่าร่างแฝง
ดำดง
ไม่ต้องเรียกตั้งหนาหรอก
เออเอา
เจ้าตั้งใจฟังข้าให้ดี
ถ้าไม่ ไม่ฟังอุดหู
อืม
เจ้าอุตส่าห์พยายามติดตามมาหาข้าถึงในเมือง แต่ข้าไม่สามารถจะรับรักเจ้าได้ เจ้ากลับไปในที่ของเจ้าเถิดดำดง
อุ้ยแรงอ่ะ
ผู้หญิงที่ข้ารัก มีเพียงคนเดียวเท่านั้น นั่นคืออินทิรา ไม่ใช่เจ้า ดำดงเจ้าจำไว้
ยา ปู
ปล่อยฉัน เธอปล่อยฉันเดี๋ยวนี้
ยา ปู
ปล่อยฉัน
อืมเกือบหายเกือบขาดใจ
อ้าว
ฉันลาก่อนดำดง
เออถ้าอย่างนี้ก็งอน
เอา
เอาแล้วไง
เอาละ เอาละงอนคืนละมึงเอ้ย
โอ้โห
ถ้าทำอย่างนี้ก็งอน
เอาแล้ว
เลิกงอนแล้วโทรกลับมาสักครั้ง
ได้จ้ะ
โอเค
เอาง่ายจังอะ ทำไมง่ายจัง
ฮ่าเยอะ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย